คือรักษารากฟันเนี่ย มันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะ ก็คือว่า ตอนแรกอะก่อนที่เราจะไปรักษา เราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็ไม่อยากไปรักษานะ อันนี้คือจะเล่าให้แบบละเอียดละเอียดเลยนะ <laughs> เพราะว่าเราจะเก็บไว้แบบเป็นประสบการณ์ด้วยแล้วก็ เอ่อเก็บไว้ดูด้วยนะ <laughs> ก็คือตอนแรกอะเราก็กังวลมาหลายเดือนเลยนะ กังวลแบบโหไม่อยากไปรักษาเลย เท่าที่ดูแล้วแบบเฮ้ยมันต้องเจ็บมากแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ไม่เราก็คิดว่าเราเราก็คิดว่าจะกินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆแล้วกัน กินยาแก้อักเสบแก้อะไรไปเรื่อยๆอ่ะอืมกะว่าคือเรากลัวเจ็บไงเราก็เราก็ไม่ไป เราก็กะว่าเราจะไม่ไป ปรากฏว่าพอมันกินยาแก้อักเสบไปอ่าแก้ปวดไปเรื่อยๆอ่ะช่วงแรกๆมันจะหายมันจะดีขึ้นเลยเป็นแรกๆอ่ะแต่หลังจากนั้นอ่ะมันก็จะกลับมาเป็นอีกประมาณทุกเดือนเกือบทุกเดือนมันก็จะเป็นของมันนะเว้นไปเป็นเดือนแล้วมันก็จะกลับมาเป็นอีกมันกลับมาปวดเรื่อยๆแล้วพอมากินยาแก้อักเสบระยะหลังๆอ่ะเอ้ยมันเริ่มไม่หายปวดแล้วอะเออมันเริ่มแบบว่ามันเริ่มมันไม่เหมือนรอบแรกๆที่มันเพิ่งปวดมันก็จะเอ้ยมันเริ่มไม่รอบแรกมันกินแล้วมันแป๊บเดียวมันก็หายเนาะหายปวดหายบวมหายอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเริ่มไม่หายละพอเพิ่มยาตัวแรงขึ้นน่ะยาที่แก้ปวดแรงขึ้นนะมันก็ไม่หายแล้วเราก็กินยาปฏิชีวนะนะคือฆ่าเชื้อไปปรึกษาเภสัชเขาก็ให้มาตัวแรกไม่หายหมอเอ่อเภสัชเขาก็บอกว่ามันต้องกินอีกตัวนึงป่ะเราก็ไปกินอีกตัวนึงมามันก็ยังปวดอยู่เลยนะหลังจากนั้นน่ะก็เราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แล้วมันก็ต้องแบบว่าคือมันต้องไปรักษาแล้วเพราะว่าอะไรอีกอย่างหนึ่งเราก็กลัวว่ามันจะมีผลต่อไตด้วยไงกินยาไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยคือเรามันจะปวดอย่างนี้ทุกเดือนเลยนะเราก็ต้องกินยาแก้รักษาแก้อักเสบรักษาไปทุกเดือนซึ่งมันจะมีผลต่อไตอ่ะกินทีก็กินทีเป็นอาทิตย์เลยนะยาให้มาแบบหลายเป็นสิบสิบเม็ดอะนะแล้วหลังจากนั้นเราก็เราก็ตัดสินใจไปรักษาและอีกเหตุผลคือเหตุผลที่เราตัดสินใจไปรักษาก็คือหนึ่งเราคิดว่าเราเราจะกินยาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกเดือนเนี่ยมันจะมีผลต่อไตเดี๋ยวคือเดี๋ยวต้องไปรักษาไตมันจะโอ้โหมันจะยิ่งยิ่งกว่านี้อีกนะเออจะยุ่งยากกว่านี้เลยแล้วก็เราก็อ่าอีกเหตุผลนึงก็คือเราครั้งล่าสุดเนี่ยเราปวดฟันมากชนิดที่ว่าเรากินยาก็ไม่หายอ่ะกินยาแก้ปวดที่แบบแรงขึ้นมันก็ไม่หายมันก็ยังปวดแบบโหคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ไหวแล้วและอย่างหนึ่งต่อไปเนี่ยคือถ้ากินไปอีกเนี่ยมันก็จะไอ้นี่ใช่ไหมมันก็จะมีผลต่อไตแหละแล้วก็เลยแล้วเราก็มีความคิดที่ว่าคือมันปวดฟันชนิดที่ว่าปวดแบบว่านอนไม่ได้เลยแล้วบางทีอ่ะตื่นขึ้นมามันก็คือมันสะดุ้งตื่นเลยอ่ะนอนคือปวดขนาดสะดุ้งตื่นเลยแล้วก็นอนไม่หลับด้วยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันจะทนอย่างนี้ทุกเดือนมันก็ไม่ได้นะแล้วก็แล้วก็มีความคิดว่า ปวดแค่ไหนอะถึงจะแบบว่ามันปวดมากๆเลย คือเรามีความคิดว่าเรากลัวการปวดจากการกลัวเจ็บจากการไปรักษารากฟันนะ เราเราก็เปลี่ยนความคิดว่าเจ็บจากรักษารากฟันยังไงก็ไม่มีทางที่จะเจ็บมากกว่าการที่เราปวดฟันต้องมาปวดฟันทุกเดือนวนไปทุกเดือนหรอก เราคิดอย่างนี้นะ เราก็เลย เพราะยังไงรักษารากฟันหมอเขาฉีดยาชาอยู่แล้ว ยังไงเราคิดความคิดเราอะยังไงมันไม่มีทางเจ็บมากกว่าตรงนี้แน่นอน แล้วก็คือมันก็มันก็เจ็บแค่แบบ มันก็แค่แบบทำแค่ไม่กี่ครั้งนะ ก็เสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็ ก็หลังจากนั้นก็หลังจากนั้นเดือนต่อไปเราก็ไม่ต้องกินยาแก้ปวดไม่ต้องกินยาแก้อักเสบอะไรแล้ว ก็ไม่ต้องปวดฟันแล้วนะ อืม เราก็พอหลังจากนั้นก็เราก็เลยตัดสินใจไปหาไปหาหมอ อืม พอไปหาแล้วมันก็ไม่ได้ปวด คือพอเราไปทำอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกเจ็บอย่างที่คิดเลยนะ เออ หมอเขาก็ทำแบบว่าเร็วเร็วมากด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดด้วย แบบเบามากเลยอ่ะ อืม แล้วจะพูดถึงว่าบางคนน่ะ คือเนื้อฟันน่ะมันยังมีเยอะอยู่ เนื้อฟันมันยังมีเยอะอยู่ แล้วก็คือของเราอ่ะ อย่าเพิ่งไปถอน เพราะบางทีมันรักษารากฟัน แต่ว่าเนื้อฟันมันมีเยอะอยู่ มันก็อย่าเพิ่งไปถอนไง เพราะว่าถ้ามันคือถ้าตัดสินใจไปถอนเนี่ยมันก็จะเสียดาย เพราะบางทีมันแค่รักษารากฟันแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ไม่ต้องทำเดือยนะของเราเนี่ยเป็นกรณีที่ว่าเราอะเนื้อฟันมันเหลืออยู่เยอะ อยู่เยอะมาก แล้วก็แค่รักษารากฟันแค่ไปทำลายเชื้อโรคไปฆ่าเชื้อโรคออกให้หมด แล้วก็อุดปิดนิดเดียว ไม่ต้องทำครอบ ไม่ต้องอ่าไม่ต้องใส่เดือย ซึ่งทำครอบกับใส่เดือยนี่มันก็จะแพงขึ้นเพิ่มเป็นระดับเป็นหมื่นเนาะ แต่ของเราก็คือจ่ายแค่แบบว่า เจ็ดพัน น่ะ ก็ทำแค่รักษารากฟันกับอุดปิด แต่ว่าก็ไม่ต้องทำครอบ ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องไอไม่ต้องใส่เดือยเข้าไปอีกเป็นหมื่นนะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ หมอเขาก็คือเขาก็บอกว่าพยายามช่วงที่ยังอุดแบบชั่วคราวอยู่ยังไม่ได้ไปปิดแบบครอบแบบว่าถาวรเนี่ย ก็คือเอ้ยยังไม่ได้ไปปิดฟันที่ว่าเป็นวัสดุที่แข็งๆอ่ะถาวรอ่ะ ก็ก็อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปให้มันไปโดนอะไร เพราะเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาแล้วเดี๋ยวเชื้อโรคมันจะเข้าไปได้อีกเนาะก็คืออย่าเพิ่งไปทำอะไรให้มันแบบให้ไอ้ตรงที่อุดชั่วคราวอ่ะ เพราะว่าหมอเขาต้องมาตรวจเรื่อยๆไงเขาต้องไปตรวจอีกประมาณอีกครั้งสองครั้งเพื่อดูอาการว่ามันมันใช้ได้ไหมถ้าอาการมันดีขึ้นก็อาการมันใช้ได้ก็เขาก็ถึงอุดปิดไอ้ตรงวัสดุที่มันจะอุดไปอ่ะเอ่อแล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็รอว่าเราจะไปทำพฤหัสก็คืออันนี้ก็คือว่าถ้าใครรู้สึกปวดฟันอ่ะบอกต้องรักษาต้องรักษารากฟันเนี่ยก็เราเราเราไปตอนแรกอ่ะเราไปไปอีกที่หนึ่งไปที่แรกเลยอ่ะแล้วไปประมาณสองครั้งแหละเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องรักษารากฟันแล้วนะหรือว่าจะเลือกถอนอืมคือตอนนั้นนะถ้าเราตัดสินใจถอนนี่คือ คือเราก็มานั่งโอ้โฮเสียดายมากเลยนะอืมแต่หมอหมอคนแรกอะเขาก็บอกว่าเฮ้ยควรจะรักษารากฟันนะเพราะว่าเนื้อฟันยังอยู่อยู่เยอะเขาบอกอย่างงี้ อ่าแต่ว่าของเขาอะ อ่า เราก็ไม่ได้ไปรักษาเขาหรอกอืมเราก็มารักษาอีกที่หนึ่งอะนะ มารักษาอีกที่หนึ่งแล้วหมอเขาบอกอุ๊ยไม่ควรไปถอนฟันนะเพราะเนื้อฟันยังเหลืออยู่เยอะเราก็เลยจะบอกว่าคนที่แบบว่าเป็นต้องรักษารากฟันน่ะควรจะไปตรวจดูก่อนนะว่าเนื้อฟันคุณเหลืออยู่เยอะไหมถ้าเหลืออย่าเพิ่งไปถอนเพราะว่าถ้าเนื้อฟันน่ะยังเหลืออยู่เยอะเนี่ย มันรักษาได้อีกนิดเดียวเอง คือมันอุดอีกนิดเดียวเองแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยหลักพันนะก็เก็บฟันไว้อะมันก็ดีกว่าเพราะว่าถ้าถอนไปแล้วโอ้โฮไปใส่ฟันปลอมอีกก็มันก็มีค่าใช้จ่ายอีกมันก็ยุ่งยากแล้วมารักษาอะไรมาถอดทำความสะอาดนี่มันก็ยุ่งยากมากคืออย่างอย่างน้อยฟันปลอมมันก็ยังมันก็ยังไม่มันก็ยังดีไม่เท่าฟันจริงอยู่แล้วใช่ไหมเก็บฟันจริงไว้ดีกว่าของเราก็โชคดีที่เนื้อฟันมันยังอยู่เหลืออยู่เยอะไง แล้วตอนที่ทำเนี่ย เอ่อหมอเขาก็จะแบบว่าขูดออกไปตอนแรกเขาก็จะเขาก็จะไปดูดูก่อนนะเขาก็ตรวจดูใช้กระจกตรวจส่องดูว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็ตรวจดูทั่วทั่วก่อนว่าเป็นยังไงเขาก็จะบอกซี่อื่นว่ามีปัญหาอะไรด้วยเนาะแล้วเขาก็ บอกว่าซี่นี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วหลังจากนั้นเขาก็ขูดออกอันนี้เล่าเป็นขั้นตอนเลยนะเขาก็ขูดไอ้ข้างนอกออกเพื่อจะเอ่อเพื่อจะได้เอกซเรย์ดูแล้วมันเห็นได้ชัด ขูดอะไรรอบๆข้างนอกอะเพื่อจะเอกซเรย์ดูว่า ดูแล้วเห็นฟันเราได้ชัดหลังจากพอเขาเอกซเรย์เสร็จแล้วอะ มันก็จะเป็นฟันเรียงกันหมดเลยนะแต่ไอ้ซี่ที่มันเป็นที่ต้องรักษารากฟันเนี่ยคือมันเป็นสีดำเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเขาบอกว่าไอ้ตรงนี้เชื้อโรคมันลงไปแล้วมันจะเป็นสีดำแต่ซี่อื่นเนี่ยมันไม่มีเชื้อโรคลงไปมันมันซี่อื่นเราไม่ได้แตกไงซี่นี้เราไปกัดอ่าเราไปกินอาหารแล้วคือเศษหินน่ะมันไปโดนฟันไงหินที่มันเศษหินน่ะแล้วฟันเราแตกอืมเราไปกัดแบบบางทีเราเคี้ยวแรงเกินไปอะแล้วเราก็ไม่ดูก่อนด้วยบางทีมันก็ดูไม่เห็นอะนะ หินมันไปอยู่กับอาหารปนกับอาหารเราก็กัดบางทีมันกัดแรงอะบางทีหลังจากนั้นคือเวลาเคี้ยวต้องเคี้ยวเบาๆนะเพราะบางทีไปโดนหินแล้วมันบางทีเราเคี้ยวแรงไปปุ๊บ โอ้โฮฟันแตกเลยแต่แตกนิดเดียวไงมันเป็นรูนิดเดียวแต่ว่าเวลามันเป็นรูอะแล้ว เชื้อโรคมันจะเข้าไปง่ายมากเลยเชื้อโรคเวลามันเป็นรูปุ๊บเชื้อโรคมันจะเข้าไปถึงรากฟันเลยไงแต่ถ้าฟันอื่นที่มันไม่เป็นรูอะมันก็เชื้อโรคมันก็ไม่เข้ามันก็ไม่สามารถเข้าไปถึงรากฟันได้อะอืมเพราะฉะนั้นน่ะถ้าฟันเป็นรูหรือฟันเริ่มแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่ารอต้องรีบไปอุดเพราะบางทีเนี่ยมันมันยังอุดได้มันก็ไม่ถึงขั้นต้องไปรักษารากฟันแต่ถ้าทิ้งไว้นานเกินเนี่ยเชื้อโรคมันทะลุทะลุถึงมันมันทะลุถึงรากฟันปุ๊บมันไปถึงรากฟันปุ๊บเนี่ยนี่ก็ต้องรักษารากฟันแล้วอะมันก็ค่าใช้จ่ายมากขึ้นอะไรอย่างงี้นะ แต่พูดถึงความเจ็บปวดเนี่ย มันมันคือมันมันแค่รู้สึกว่าเขาทำอะไรอะรู้สึกตึงๆรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ารู้สึกเมื่อยรู้สึกอะไรแต่ว่าไม่รู้สึกถึงขั้นที่เรียกว่าเจ็บอะมันแค่รู้สึกว่าหมอเขาทำอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ เทียบกับการที่ต้องมาทนปวดฟันแต่ละเดือนทุกเดือนเนี่ย โอ้โฮ เทียบไม่ได้เลย อันนั้นปวดแบบสุด ๆ เลยนะ เออ ปวดแบบบางทีน้ำตาเราไหลเลย แต่อันนี้คือมัน มัน มันน้อยกว่ามากเลย เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่เป็นเนี่ย ก็รีบไปรักษารากฟันนะก่อนที่ว่า เออ บางทีถ้าเป็นนิดหนึ่ง ผุดนิดหนึ่ง ผุนิดหนึ่ง หรือว่ารอยแตกนิดหนึ่งอะ ไปอุดก่อนก็ได้ บางทีอาจจะไม่ต้องถึงขั้นรักษา แต่ถ้าปล่อยนานไปอะเชื้อโรคมันจะเข้าตามรู ตรงรูที่มันไปแตกนี่แหละ มันก็เข้าไปทะลุถึงรากฟันเลย ตรงนี้คือจะรักษายาก นี่ของเราดีตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นรูใหญ่มาก ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่มากไง มันก็เลยแค่อุด รักษารากฟันแล้วก็อุด ทำลายเชื้อโรคเสร็จ ฆ่าเชื้อโรคเสร็จ แล้วก็อุดแค่นั้น และหลังจากที่ ที่เขาทำเสร็จอะนะ ทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ทำแป๊บเดียว เฮ้ย เราก็คิด เฮ้ย หมอเสร็จแล้วเหรอ ตอนแรกเราเตรียมตัวแล้วว่า โอ้โฮ ต้องทำเป็นชั่วโมงแน่เลย ปรากฏเสร็จเร็วมาก อืม เพราะว่ารูเราไม่ใหญ่ด้วยไง แล้วก็ คือต้องรีบรักษานะ รูมันจะได้ไม่ใหญ่ แล้วก็บางทีอะ ถ้าคือพอ พอรูมันไม่ได้ใหญ่มากอะ เนื้อฟันยัง ยังเหลืออยู่เยอะอะ บางทีก็ไม่ต้องถอน แล้วก็ไม่ต้องใส่เดือยด้วย สาเหตุที่ต้องรีบไปรักษาก็คือว่ามันก็ไม่ต้องใส่เดือย ไม่ต้องทำครอบฟัน โอ้โฮ แบบ ซึ่งมันต้องเสียเวลาด้วย แล้วก็หมดเงินอีกเป็นหมื่นนะ ถ้าตรงนั้นน่ะ อืม แล้วแต่ของเราไปทำของคลินิก ถ้าเป็นของ คือคลินิกอันนี้คือเขา เขาทำได้เลยไง แต่ถ้าเป็นคลินิกที่บางที่นี่เขาต้องรอนานอย่างเงี้ย เราก็ เอ้ย ไปที่นี่แหละ เขา เขาทำได้เลย คือคลินิกที่เราไปทำที่อื่น ที่เราจองคิวไว้เนี่ย บางทีมันต้องรอหมอเฉพาะทาง รากฟันโดยเฉพาะ แต่คลินิกที่เราไปทำเนี่ยหมอเขาทำได้ทุกอย่างเลย เขาทำ พอ พอเข้าไปปุ๊บเขาก็ทำรากฟันได้เลยนะ อืม เขาก็ทำได้แบบทุกอย่างอ่ะ อืม แต่ถ้าไปของรัฐบาลเนี่ยต้องรอจองคิวรอเป็นเดือนเลย เราก็เอ้ยไม่ไหวละ เอ่อ เพราะว่าเราต้องรีบไปทำนะ หลังจากพอทำเสร็จแล้วอะเรานึกว่าพอยาชาหมดแล้วมันจะปวด ปรากฏก็ไม่ได้ปวด แล้วหมอเขาก็ไม่ได้ยาให้ยาแก้อักเสบ ไม่ได้ให้ยาแก้ปวดมาเลยนะ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บอะไรเลยอะ เนี่ยก็เนี่ยปกติเราไปทำตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นๆนะ แล้วหมอเขาก็นัดไปอีกทีตอน ตอนวันพฤหัส อันนี้ก็เล่าให้รักเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ สรุปก็คือ อ่า ถ้ามีอาการเนี่ยรีบไปรักษาซะ มีอาการปวดและอา อาการอะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บรีบไปซะ เพราะทำตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย บางทีอาจจะไม่ต้องถึงขั้นรักษารากฟันก็ได้ แค่อุดเฉยๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปถอนนะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจถอนนะ เพราะบางทีอะเนื้อฟันมันยังเหลืออยู่เยอะมาก เนื้อฟันเหลืออยู่เยอะ แล้วบางทีอะแค่รักษารากฟันแค่นั้นเอง แล้วก็อุดนิดเดียว อุดปิดนิดเดียวเอง ไม่จำเป็นจะต้องไปฝังเดือย อ่า ไม่จำเป็นจะต้องไปครอบฟัน ซึ่งค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นและเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีก ค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นๆเลยนะไอ้ตรงนั้น แต่ถ้าเนื้อฟันยังเหลืออยู่เยอะ ถ้ารีบไปรักษาในตอนที่เนื้อฟันยังเหลืออยู่เยอะอะ ก็ไม่ต้องไปถอน หนึ่ง คือไม่ต้องไปถอน แล้วก็ไม่ต้องไปทำเดือย ไม่ต้องไปครอบฟัน แล้วก็ไม่ต้องไปอะไรอะ ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยอะ ที่สำคัญก็คือไม่ต้องเสียเงินเยอะ เออ ก็เราก็ทำแค่หลักพันเองนะ ตอนแรกเรากะจะทำแบบ โอ้ เรา เราคิดว่า โอ้โฮ เกือบ สามหมื่น แน่ บางคนบอกของเขาทำไป ห้าหมื่น เนาะ ของเราก็ โอ้โฮ คือเราก็มีงบอยู่ประมาณ อ่า สามหมื่น แหละ เรากะว่าทำไม่เกินกว่านี้ ปรากฏ โอ้ ทำเนี่ยแค่ เจ็ดพัน น่ะ คือ คือเรา เพราะเรา เพราะเรารีบไปทำไง แต่ถ้าเรา โอ้โฮ ปล่อยให้นานกว่านี้ แล้วรูมันใหญ่กว่านี้ เราอาจจะต้องทำเดือยทำครอบ ตอนนั้นก็คือเขาก็บอกประมาณ หมื่นแปดพัน เนาะ ทำตอนนู้นน่ะ อืม แล้วมันก็เสียเวลาไปอีกไง อันนี้ก็เล่าให้ฟัง หมอเขาก็บอกว่า เขาก็เตือนว่าอย่าไปทำอะไรที่กระทบฟันตรงนี้นะ ที่เพิ่งทำอะ อืม เพราะว่าเขาอุดชั่วคราวมาก่อน แล้วเขาจะไปตรวจอีกทีนึง ตรวจอีกทีนึง แล้วก็ อ่า แล้วเขาถึงจะมาอุดแบบ อุด อุดปิดแบบเป็นวัสดุที่มันแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย ให้เราแบบสามารถเคี้ยวอะไรได้ เคี้ยวบดอาหารได้ตรงนั้นน่ะ ก็ต้องรออีกรอบนึง ตอนนี้ก็ เราก็ไป ตอนนี้เราก็ซื้ออาหารอ่อนมากินนะ ก็พยายามไม่กินอาหารที่ต้องใช้ฟันเคี้ยวอะ กินอาหารที่แบบว่า เอ่อ กลืนแบบว่าพวกโชโจ๊กอย่างเงี้ย พวกอาหารที่ของเหลวๆอะไรเงี้ย ทานไปก่อนที่จะให้หมอเขาไปดูอีกรอบนึง ก่อนที่หมอเขาจะอุดปิดอีกทีอะ อุด อุดปิดวัสดุที่มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็สามารถเคี้ยวอะไรได้อย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็มาเล่าถึงประสบการณ์ให้ฟังว่า อย่าเพิ่งไปตัดสินใจถอนนะ เพราะว่าบางทีเนื้อฟันคุณยังอยู่เหลืออยู่เยอะ และอาจจะแบบว่าเสียเงินแค่แบบไม่เยอะอะในการที่จะรักษาฟันเนาะ เพราะว่าถ้าไปถอนเนี่ยมันก็ต้องไปเสียเงินทำไอ้นี่อีก ไปทำฟันปลอมอีก แล้วก็โอ้โห กว่าจะถอดล้างยากอะไรอีก ไอ้ตรงเนี้ยมัน มันทำความสะอาดฟันมันง่ายกว่าไง